เวลามันมีเปลือก มันมองไม่เห็นคุณค่าในตัวเองจริงๆหรอกนะเวลาเรามีเปลือก เหมือนเวลาเราเป็นพระใส่จีวรคนกราบไหว้งกงกงกมียศมีศักดิ์อะไรอย่างเงี้ย เราก็คิดว่า ชีวิตเรามันแน่มันดีนะจริงๆอาจจะไม่ใช่นะมันเป็นแค่เปลือก คนเราอาจจะรู้จะเห็นแก่นแท้ของชีวิตจริงๆมันต้องดูตอนที่ไม่เหลืออะไร ลองดูซิถ้าไม่มีจีวรแล้วไม่มียศศักดิ์แล้วไม่มีคนเอาเงินมาถวายไม่มีคนเอาข้าวเอาน้ำมาให้อยู่ได้ไหมถ้าอยู่ได้แสดงว่าชีวิตมีคุณค่าจริง นี่ก็เตือนสอนให้ไม่ได้เตือนหรอกสอน นะในฐานะทิศรุ่นพี่ คนเราอ่ะมันจะแบบ มันจะเห็นสัจธรรมก็ตอนที่ชีวิตมันไม่เหลืออะไรนะ จริง ตอนมีชื่อเสียงมีอะไรมันบางทีมันเหลิงไงคนอ่ะ มันเหลิงมันฟู มันเหลิง ผ้าหลายรูปก็ลืมตัว เวลามียศมีตำแหน่งมีผ้าเหลืองก็ลืมตัว นะ ลืมตัว สอนคนอื่นอย่างหนึ่งประพฤติตนอย่างหนึ่ง ก็หลงลืมตัว นะ ลองออกมาเป็นชาวบ้านดูเป็นคนธรรมดาดู ถ้าอยู่ได้ก็แสดงว่าโอเค เข้าใจสัจธรรมเข้าใจโลกเข้าใจสัจธรรม นะ ต้องไม่ลืมตัวลองออกมาดู มันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นหรอก มันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นหรอก มันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นหรอกชีวิตมันไปต่อได้แต่ต้องยอมรับผิดแล้วก็ต้องยอมรับผิดพลาดแล้วก็ต้องยอมรับชีวิตจะไม่เหลืออะไรเลยก็ต้องให้มันไม่เหลือ นะณจุดหนึ่งอ่ะแล้วก็มา เริ่มต้นใหม่ทำมาหากินสุจริตค่ะ สังคมพุทธเป็นสังคมแห่งการให้โอกาสอยู่แล้วอันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะคะ นะสังคมพุทธเป็นสังคมแห่งการให้โอกาสอยู่แล้วขนาดพระต้องปาราชิกพระพุทธเจ้ายังวางช่องทางไว้ให้เยอะแยะ ว่าทำยังไงยังไงประพฤติตนยังไงก็ยังสามารถบรรลุธรรมได้ นะพระต้องปาราชิกถ้าสึกออกมาเป็นฆราวาสเนี่ยบำเพ็ญอุบาสกธรรมก็ดีถืออุโบสถศีลก็ดีรักษาศีลแปดก็ดียังบรรลุธรรมได้อยู่นะคะมันไม่ได้ปิดประตูมรรคนะ มันยังไม่ได้ปิดประตูสวรรค์ยังไม่ได้ปิดประตูมรรคผลนะ บรรลุแค่ไม่ได้แค่อรหันต์เท่านั้นเอง แต่ถ้ายังแบบถือตัวอวดดีอวดดีถือตัวมีทิฏฐิมานะอยู่ สึกมาแล้วก็ยังไม่กลับตัวกลับใจอะไรอย่างเงี้ยก็ชีวิตก็มันก็หาความเจริญไม่ได้ ถ้าทำแบบนั้นชีวิตก็จะหาความเจริญไม่ได้ แต่ถ้ายอมรับความเป็นจริงได้ออกมาแล้วยอมรับความเป็นจริงได้กับเนื้อกับตัว ทำมาหากินใหม่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ก็อยู่ได้ก็อยู่ได้ ทุเรียนทอดถุงเท่าไหร่มี2ถุงค่ะที่ถืออยู่ถุง250กรัมนะคะกดตะกร้าเลยตอนนี้16บ้านแล้วขอบคุณค่ะ16บ้านแล้วขอบคุณค่ะไปรายการคุยไปขายไปนะคะเจอกันทุกช่วง บ่ายๆของวันนะคะ คุยไปขายไปถ้ามีคนอุดหนุนสินค้าเดี๋ยวคุยอีกค่ะนะคนละนิดคนละหน่อยแม่มีทั้งกวนมีทั้งทอดกดตะกร้าให้หนูหน่อยนะคะ พี่แพรรี่เสียดายพระองค์ไหนเป็นพิเศษไหมก็เสียดายพระที่จริงก็เสียดายทุกรูปนั่นแหละแต่ว่าทำไงได้อะ ที่จบปริญญา9ก็เสียดายนะเพราะว่าเราในฐานะที่เราก็เป็นรุ่นหลานเลยอะรุ่นลูกรุ่นหลานเลยนะกับบางรูปพ่อพระผู้ใหญ่บางองค์ก็อายุ60-70เสียดายทุกรูปเลย ถ้าท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอะ ท่านก็จะเป็นกำลังของพระศาสนาใช่ไหมพระพุทธเจ้าบอกว่าการปฏิบัติดีแห่งภิกษุชื่อว่าเป็นกำลังของพระศาสนาแล้วท่านมาทำตัวอย่างเนี้ยมันก็คือบั่นทอนอะ บั่นทอนกำลังศาสนาบั่นทอนอายุศาสนา เพราะว่าแทนที่ท่านจะอยู่เป็นอายุพระศาสนาเป็นกำลังเป็นความมั่นคงท่านกลับทำตัวเสื่อมเสียทำให้คนที่มีศรัทธาหมดศรัทธาทำให้คนที่มีความเลื่อมใสหมดความเลื่อมใส ตัวท่านก็มีส่วนในการบั่นทอนกำลังบั่นทอนอายุพระศาสนาฉะนั้นก็เสียดายทุกองค์นั่นแหละเสียดาย เสียดาย แต่ว่าผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกนะดีเลวไม่สามารถมาบวกลบกันได้ไม่ได้ดีส่วนดีเลวส่วนเลว ดีต้องส่วนดีเลวต้องส่วนเลว ทำผิดก็ต้องออกมาต่อให้เคยทำดีขนาดไหน บางรูปอาจจะเคยตอนเป็นพระอาจจะเคยช่วยเหลือสังคมช่วยอะไรอันนั้นคือดีส่วนดี ดีก็ชื่นชมแต่ถ้าทำไม่ดีก็ต้องปฏิบัติให้มันถูกต้อง ก็คือต้องออกมาไม่ใช่บอกว่าทำดีเขาท่านเคยทำดีทำดีแล้วต้องปาราชิกก็อยู่ในผ้าเหลืองได้อย่างเงี้ยไม่ได้ นะธรรมวินัยไม่พระธรรมวินัยเป็นของที่มันไม่ได้เห็นแก่คนไม่ได้เห็นแก่หน้าไม่ได้เห็นแก่คน พระพุทธเจ้าบัญญัติวินัยก็ไม่ได้บัญญัติเพราะเห็นแก่หน้าเห็นแก่คน บัญญัติเสมอกันทั่วกันหมด ใครล่วงละเมิดใครทำผิดก็ต้องยอมรับ ก็ต้องอยู่ภายใต้ หลักการการปรับอาบัติอย่างเดียวกันหมด ไม่ใช่บอกเป็นพระใหม่ปรับปาราชิกเฮ้ยเป็นพระบวชมานานเป็นเจ้าคุณชั้นเทพปรับแค่สังฆาทิเศษพออย่างเงี้ยมันไม่ได้ มันไม่ได้มันไม่มีค่ะไม่มีข้อยกเว้น วินัยใช้บังคับเสมอเสมอเหมือนกันหมด18บ้านแล้วขอบคุณค่ะขออีก2บ้านค่ะกดตะกร้าเลยค่ะแม่อีก2บ้านค่ะกดตะกร้ามาเลย อีก2บ้านกดตะกร้ามาเลยค่ะแม่กดตะกร้ามาเลยอีก2บ้านกดตะกร้ามาเลย อีก2บ้านกดตะกร้ามาเลยค่ะ15คนได้ซื้อสินค้าจากไลฟ์นี้ขอบคุณค่ะอีก2คนกดตะกร้ามาเลยค่ะ บ้านนี้หมีน่ารักขอบคุณค่ะอุ้ยพี่คนนี้ส่งของขวัญให้เยอะมากจำชื่อช่องเขาได้ กดตะกร้ามาเลยค่ะอีก2บ้านกดตะกร้ามาเลยจ้ะแม่อีก2บ้านกดตะกร้ามาเลยจ้ะ ไป รายการขายไปคุยไปนะคะ ใจหายวัชชูจิตก็ต้องไปพิสูจน์นะคะมันมีเส้นทางการเงิน อันที่มันสมัยก่อนนะสมัยก่อนที่มันยังไม่มีพร้อมเพย์มันยังไม่มีโอนเงินโอนทองพระอาจจะเอาตัวรอดได้ พระอาจจะมีวิธีการเอาตัวรอดได้เยอะแต่ทุกวันนี้มันเป็น digital footprint น่ะ หลักฐานน่ะ มันมีสลิปมันมีการโอนเงิน statement ตรวจได้หมดอะไรได้หมดคุณจะไปยังไง คุณก็ต้องชี้แจงสิสมมติเดี๋ยวให้หลวงพ่อชี้แจงอย่างเงี้ยหลวงพ่อบอกอาตมาบริสุทธิ์อาตมาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยอาตมาไม่ได้มีรูปอยู่ในคลิปในภาพนะ หมื่นกว่าภาพก็ไม่มีอะไรนะไม่มีรูปอาตมา 80,000 ภาพไม่มี สมมติ เอาแต่ไปเจอเส้นทางการเงินท่านจะตอบยังไงสมมติโอนเงินไป11 ล้าน เงิน11 ล้านเอาที่ไหนโอนไปเงินใครเงินท่านเหรอ ท่านมีเยอะขนาดนั้นเหรอ11 ล้านเลยเหรอแล้วโอนไปทำไมเพื่ออะไร สั่งแล้วเมื่อกี้ขอบพระคุณค่ะท่านก็ต้องตอบให้ได้มันก็เป็นเรื่องที่ท่านต้องไปพิสูจน์ความบริสุทธิ์ซึ่งยากมาก ยาก มีหลายๆเคส บางรูปอย่างเงี้ยไม่เคยรู้จัก บางรูปไม่เคยรู้จักแต่โอนเงินไปให้ได้เป็นแสนเพราะว่าสงสาร อย่างเงี้ยมันเคสแปลกๆเราไม่ไปกล่าวหาท่านนะท่านก็ไปพิสูจน์ตัวเองเถอะเพราะว่าหลายรูปก็เป็นครูบาอาจารย์ดิฉันอยู่ พูดยากชิบหายเลย ไปพิสูจน์เอา ธัมโมหเวรคติธรรมจาริงอะไร
ได้ใส่ชุดสีอะไรบอกมัน
ได้หมดเลยให้ไปก็มันจัดการ หามาเอาชุดแบบคล้ายๆเนี่ยชุดแบบสไตล์แบบสีขาวแต่เป็นสีอื่นสีม่วงสีอะไรก็สีเหลืองไงให้มันทำให้มันหาไว้เลยสีเหลือง ธัมโมหเวรคติ ธัมโมหเวรคติธรรมจาริง นะธรรมแลย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ไม่มีอะไรรักษาพระได้นะที่ฉันเคยพูดไปแล้วพระเวลาทำผิดมีสองอย่างก็คือธรรมกับวินัยจะรักษาท่านถ้าท่านเอาหลังอิงธรรมอิงวินัยอะไรก็ทำท่านไม่ได้ทำร้ายท่านไม่ได้เพราะว่าพระอยู่ได้โดยพระธรรมวินัยไม่ได้อยู่ได้เพราะอย่างอื่นที่ฉันเคยพูดไปแล้ว ท่านไปยกย่องไปเชิดชูสิ่งอื่นกันไปยกย่องสมณศักดิ์ไปยกย่องตำแหน่งวิชาการแต่เวลามันมีปัญหาเนี่ยมันไม่ได้รักษาท่านไว้กับพระเหลืองนะเพราะว่าคนทั่วไปเขาก็มียศมีตำแหน่งได้ มีความรู้ทางวิชาการได้ เข้าใจไหม ด็อกเตอร์หาที่ไหนก็ได้เยอะแยะคนมียศมีศักดิ์หาที่ไหนก็ได้เยอะแยะแต่พระแท้ๆหายากมากท่านดันไม่รักษาความเป็นพระไง เข้าใจเปล่า อย่างเราไหว้พระเราไม่ได้สนใจนะว่าพระรูปนี้เป็นศาสตราจารย์เหรอเป็นด็อกเตอร์เหรอไม่ถ้าดิฉันอยากกราบด็อกเตอร์ดิฉันไปมหาลัยดีกว่า ไม่ได้อยากกราบไม่ได้อยากไปทำบุญกับด็อกเตอร์ไม่ได้ไปอยากทำบุญกับพระเทพนั่นพระเทพนี่อยากทำบุญกับพระที่เป็นเนื้อนาบุญ ชาวบ้านนะ ชาวบ้านเวลาเขาไปไหว้พระเขาอยากทำบุญกับพระพระธรรมดาก็ได้ไม่ต้องเป็นพระอะไรเลยไม่ต้องเป็นพระเดชพระคุณไม่ต้องเป็นพระเทพไม่ต้องเป็นพระเดชพระคุณไม่ต้องเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ไม่ต้องเป็นพระธรรมดาแต่มีศีลแค่นั้นพอแล้ว ถือว่าเป็นบุญญาเขตที่เพียงพอแล้ว แต่กลายเป็นว่าทุกวันนี้เป็นทุกอย่างเลยแต่ไม่เป็นพระ แล้วจะไปถวายข้าวถวายน้ำให้ฉันได้ไงล่ะ ใครจะอยากไปถวายข้าวถวายน้ำให้